กลับมาชมกันต่อครับเดินมาถึงคู่ที่ 8 แล้วนะครับ เป็นการพบกันครับระหว่างสตอพลัดถิ่นครับเจอกันนาจักรซิตี้ครับ เริ่มครับ ดูราคาแพร่อีกหนึ่งทีมนะครับสตอพลัดถิ่นครับสตอพลัดถิ่นตอนนี้นี่6คะแนนครับจาก2นัด6คะแนนเต็มเลยนะครับ เจอถ้าชนะนัดนี้ก็9คะแนนเต็มเลยครับเป็นแชมป์กลุ่มไปเลย ส่วนนาจักรซิตี้นี่เป็นนัดที่2ครับนัดแรกที่เสมอครับก็ได้1แต้ม ต่อมาดูครับว่านาจักรซิตี้นี่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับอีก2นัดนะครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ เอาละครับทำอย่างไรเตะขึ้นมาครับ ออก ได้ทุ่มบอลนะครับเบอร์37นะครับ31ครับขอไปครับเบอร์31นี่น้องแบทนะครับ ไปต่อครับมีเพื่อนรออยู่ครับ ส่งมาครับที่เบอร์28น้องฟาอีทนะครับฟาอีทครับเบอร์28ครับ ต่อบอลไปมา วิ่งไปแล้วไม่ทัน เตะยาวขึ้นมาครับนาจักรซิตี้ที่เสื้อสีแดงแถบม่วงนะครับ ส่วนสตอพลัดถิ่นเสื้อสีน้ำเงิน ทุ่มบอลมา ไปต่อครับ บางบอล เตะไปทีหนึ่งออกข้าง ลุยต่อครับ ไปได้ครับ ฝาอีทครับออกข้าง โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น ไปต่อครับ39นี่ ชาลิฟหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ยิงครับเอ้า โอ้โห ออก เอาละครับฟาอีทครับเปิดขึ้นมา เตะไปทีหนึ่ง เอาละครับทำอย่างไรครับโฟโต้ครับ รับบอลไม่ได้ ผู้รักษาประตูนี่น้องภูนะครับ ไปต่อน้องแบท โอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ฟาอีทไปต่อครับเปิดขึ้นไปมีรอยอยู่ผ่านไหมไม่ได้ครับ เบอร์11นะครับ น้องปูน ไต่ขึ้นมาครับนาจักร ดีต้องบอกว่าเดบิวต์ใหม่ๆเลยนะครับ หลังจากที่ U12 นะครับก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วครับสำหรับนาจักรซิตี้นะครับ ถือว่าเป็นการประเดิมทำหน้าที่ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับมาดูรุ่น U14 กันบ้างครับสำหรับนาจักรนะครับ เอาละครับมีรออยู่น้องปูนครับน้องปูนยิงติดเซฟครับ ผู้รักษาประตูนี่น้องไนท์นะครับ ไปต่อครับ น้องปูน ติด ถุงบอลครับน้องปูน ไปต่อครับเปิดขึ้นไปจะไม่ครับโอ้โห กากหวดเลยนะครับฟาอีทครับแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบ ว่ากันต่อครับฟาอีทเอาเตะเข้าไปครับ เปิดไปถามอย่างไร เอาละครับน้องแบทครับ ฟาอีท ฟาอีทวิ่งแล้วโอ้โหโดนหวดไป โฟโต้ ออกไหมยังไม่ออก แต่ดูยากนิดนึง <laughs> ไม่ได้อยู่มุมสูงนะอาจจะดูยากหน่อยฮะ น้องปุ่น ออกข้าง ทุ่มบอลมาครับ เตะไปทีเดิง ลุยต่อครับเตะไปติด เอาทำอย่างไรครับตอนนี้ จับบอลครับลุยต่อครับ ไปแล้วโอ้โห ตอนนี้ก็เรียกว่าได้ลุ้นกันเลยทีเดียวเตะไปแล้วครับไฟอินโอ้โห กาหวดเลย ออกหลังครับ มาครบเลยนะทีมงานของนาจักรซิตี้นะครับผู้จัดการทีมก็พี่ตูนครับโค้ชนี่โค้ชหมีครับนาจักรซิตี้ ลุยต่อครับ เบอร์ 10นี่น้องตังนะครับ นาที เล่นต่อครับไม่ยังไม่เป่านกหวีดนะให้เล่นต่อเลยครับ ไปขึ้นมา ทำอย่างไรครับน้องปุน น้องปุนส่งไปให้ฟ้าอีท ฟ้าอีท เคลียร์ไปก่อน เตะเข้าไปครับ ไปต่อครับ นี่ครับ โฟโต้ครับ กลับมาที่โฟโต้ ส่งมาครับ เตะเข้าไป โอ้โหน้องปูนครับจับบอลออกไปแล้วครับออกหลัง เบอร์ 10นี่ก็คุ้นเคยอยู่แล้วครับน้องจำนะครับ เตะขึ้นมาพักอกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ยัง0-0อยู่นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เอาไปแล้วเจ๊กเตะเซฟโอ้โห ได้หวดเลยทีเดียวนะครับ น้องบอลหมายเลข30น้องบอลนะครับหมายเลข38นะครับเอาเปลี่ยนตัวครับ เอาน้องปังปอนเข้านะครับนาจักรซิตี้ ได้เตะมุมนะครับ น้องปูนจะเตะมุมขึ้นมาครับ เตะขึ้นมาจังหวะนี้ปัดเซฟไปได้ครับ ไปแล้วครับตอนนี้คืนกลับไปครับ เบอร์ 4น้องจ๊อบ เอาส่งมา อยู่กันแถวนี้โมงทิ้งออกไป เอาละครับทุ่มบอลนะครับโฟโต้ รับบอลไม่ได้ครับนาที หมดเวลา เป็นว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่0-0ครับสตอพลัดถิ่นกับนาจักรซิตี้ครับก็จะครบ10คู่นี้ก็จะพักเที่ยงนิดหนึ่งนะครับแล้วเจออีกทีก็เที่ยงครึ่งเลยนะครับเอาละครับชมมาต่อนะครับ ในครึ่งหลังครับ โมงไปทีหนึ่งครับ กลับฟังนะครับสตอพลัดถิ่นบุกจากซ้ายไปขวานะครับเสื้อสีน้ำเงินในขณะที่นาจักรซิตี้ขวาไปซ้าย ก็บอกว่าสตอพลัดถิ่นนัดนี้นัดสุดท้ายในรอบแรกแล้วนะครับมี6คะแนนครับ ถ้าเก็บชัยชนะได้ดีก็9คะแนนเต็มที่เป็นแชมป์กลุ่มไปเลยนะครับ เตะขึ้นมาครับ สำหรับคู่ต่อไปนี่ก็วอร์มได้เลยนะครับไผ่ล้อมกับน่าน FC สานฝันนะครับก็ไปวอร์มได้เลยครับณเวลานี้ครับ ฟรีคิกครับ ฟรีคิกขึ้นมาจังหวะนี้โดนโหม่งไปทีหนึ่ง โหม่งเข้าไปครับ ไปต่อครับ เอายังไงดีครับไปแล้วครับดบ ปุนนะครับปุนเปิดไปอันนี้หน้าต่างครับไม่ได้คะแนน
โดบ่ดีนั่งกะ
เตะขึ้นมา มงไม่ได้ ลุยต่อครับ เปิดไปโอ้โห น้องปูนเติมไม่ทันครับ เอาเปลี่ยนตัวเอาฟุกลงมาครับนาจักร เตะขึ้นมาครับน้องไหน โมงไปทีหนึ่ง เอาละครับทุ่มบอลครับนาจักร ลุยต่อครับโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ น้องจำครับไปต่อที่น้องปุน ปุนส่งมา ชาลิฟ ยิงออกหลัง ว่ากันต่อครับท่านผู้ชม น้องแปดครับ อ๋อ เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ไปที่กลางสนามเลยนะครับกลางสนามเลยครับ ไปต่อครับน้องปูนเปิดไปจับบอลแล้วไม่ได้ยิงครับโดนหวดทิ้งไป โอ้ตอนนี้มีลมมาแล้วครับ ออกข้างครับ ผมบอลมา ไปต่อครับยิงไม่ยิงครับเอายิงเข้าไปครับชนเสาครับน้องบอล ลุยต่อครับ น้องปุ้น ส่งมาชาลิฟแล้วไปที่น้องจำ จำส่งมาน้องบอล ไปที่ชาลิฟแล้วปล่อยให้น้องบอลยิงหน้าต่างอีกแล้ว หน้าต่างไม่มีคะแนนครับต้องยิงเข้าประตูนั้นถึงมีคะแนนครับ โอ้โหเปลี่ยนตัวเรื่อยๆแล้วครับนาจากครับ เอาน้องป๋อลงมาครับเบอร์26
ปังปอง
รับบอลไม่ได้ครับน้องไป น้องปุน
มีหลังหัก
จ่ายมาต่อบอลไปมาน้องบอล เปิดไปแยกโอ้ยโอ้โหชาร์จติดนะครับน้องจำแต่ว่ายังรับบอลไม่ได้ครับน้องไหน
ติดมือเลย
โอ้โหถือว่า มาสู้เลยทีเดียวครับ นาจักรซิตี้ดีแล้วครับต้องสู้แบบนี้ครับถึงจะสนุกครับ ลุยต่อครับ ชาลิฟส่งมาน้องบอล เอา ออกข้าง
กองกลางชื่อบอลเหรอคนเนี้ย
เบอร์38
ชื่อบอลเหรอ
บอลคู่บอล บอลมาครับ เอาไปต่อครับ น้องปุน จับบอลที่หนึ่ง ไปต่อครับ ลุยต่อโอ้ยชาลิฟ ส่งมานอกจับเด้งไม่ได้
ไอ้นั่นมันตัวใหญ่อะ
ตัวเท่าไอ้ตุนเลย
เท่ากูอะ
นี่
ใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้ก็แล้วก็ผอม
สูง สูงเท่าไอ้ตุนแต่ตัวใหญ่กว่า
แล้วก็แบบแต่ผอมกว่าไง
ไม่ดูทรงก็ประมาณกันนั่นแหละ
แต่ตุนน่าจะตัวถ้าจริงๆอะ
ไปต่อครับ
ไซ
หลอกยิงติด ออก
ชนะถ้าเขาชนะ
น้องไนท์ครับ เอา
ถ้าเขาชนะ
ไปต่อโมงไปทีหนึ่งไปที่ชาลิฟครับมาที่น้องปุน น้องปุน ลุยต่อครับถามอย่างไรหลอกเย่งโอ้โหชนคาน เอาละครับ
ก็จับฉลาก
น้องจับเย่งโอ้โหเฉียดอีกแล้วโอ้โห เฉียดไปเฉียดมายังไม่ได้ครับ
โอ้มึงอ่ะ
เอาละครับน้อง
เราเจอสี
พอสลงมาแล้วครับเบอร์15คู่ต่อไปเตรียมตัวที่ข้างสนามได้เลยตอนนี้นายสีสารฝ่ายได้พร้อมกับใครเพื่อนเลย
ครับผม
นะครับ <laughs> นะครับ
ไปไหนอ่ะ ก็เหมือนกันนั่นแหละเลยเชียร์ยกเว้นไอ้มาจิกับมา
ไผ่ล้อมกับ ทางด้านของหน้าที่สีสารฝันนะครับเตรียมตัวที่ข้างสนามได้เลยนะเวลานี้นะครับ
ข้างหลังนี้แล้วครับ อยู่ข้างหลังแล้วครับ
ไปต่อครับ เอา นาจักรครับ เอายังไงครับนาจักรจับบอลน้องแบทโอ้โหออกข้างครับอยากได้บุกต่อ
ตัวใหญ่ เราเจอตัวใหญ่อีกแล้วอะ
เอาเคลียร์ไปครับจังหวะนี้ไปต่อน้องทอส โอ้โหแย่งบอลไปต่อยิง ไม่ได้ลุ้นอะไรครับช็อตนี้ หวดยาวขึ้นมาจับบอลได้แล้วยิงโอ้ยยาวมาเซฟได้ครับตรงไหน
บอลลงอย่างสวย
โอ้โห
มันไม่หลอก
โอ้เซฟเก่งจริงๆครับ
มันเรา
มันไม่หลอกกันอ่ะ
เอาไปต่อครับสตอพลัดถิ่น เอา ต่อจับเย่ไปเย่งเย่ไปเย่งเย่ง โอ้ เอาจนได้ครับ1-0โดยน้องจำหมายเลข10โอ้โห เอาแล้วครับสตอพลัดถิ่นนำครับ เอาลุยต่อครับ โอ้หรือว่าจะเหมือนคู่แรกหรือเปล่าครับ
นาทีที่19ตอนนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหเอาอีกแล้วจริง
นิ่มจัด เหมือนประตูเป็นแบบ กองหลังมาก่อนแล้วก็มาเล่นประตู
มาจาก
น่าจะ
ไปต่อครับเปิดขึ้นไปโอ้โหกาหวดเลยครับน้องทอส ชาลิฟ
วัน
ชาลิฟส่งมา น้องบอล อ๋อไม่ใช่สิครับ <laughs> ไม่ใช่เอาไปครับ เอา ไปแล้วนะจ๊ะโอ้โห โอ้ขอบคุณมาก เอาแล้วครับ ทุ่มบอลมา ไปต่อโอ้โห เอาแล้วครับ ฟาวครับ ขออภัยครับเบอร์33นะครับเมื่อสักครู่นี้นี่คือนมเย็นนะครับเบอร์33เอาแล้วครับได้ฟรีคิกนะครับนาจักรซิตี้ครับ เตะขึ้นมาโอ้ยหมดเวลา เป็นอันว่าสตอวัติก็ชนะนาจักรซิตี้ 1-0 นำให้สตอวัติ9คะแนนเต็มเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนครับ